รอจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีใครทำอะไรกับกองทัพของทหา,ารพม่าได้นะครับมีรังแต่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นจากประวัติศาสตร์นะครับพมา่ามักจะใช้เหตุการณ์แบบเนี้ยในช่วงการท่อานอยู่เรื่อยแล้วก็มีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งเอฟเฟกท,ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับประเทศที่อยู่ตามแนวชายแดนก็จะมีคนอพยพหลบหนีเข้ามาซึ่งปัจจุบันก็มีระดับแกนนำหลบหนีเข้ามาอยู่ทั้งในประเทศไทยและในอินเดีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จีมกิจวัฒน,นาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง f Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะฮะร,รับชมจากนอกสถานที่วันนี้ก็มาอยู่กันนอกสถานที่กันนะครับประเด็นวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศมีประเด็นร้อนๆนะโดยเฉพาะเหตุการณ์ในพมา่ามานําเสนอกันพมา่ามีการออกหมายจับ40คนดังฮะ แข็งข้อผู้ประท้วงนะครับเขียนไข่อีสเตอร์โพสต์ไล่ประเดจการสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานพมา่าเขียนข้อความนะฮะไล่ประเดจการบนไข่อีสเตอร์และโพสต์ลงบนโซเชียลขณะที่ผู้ประท้วงออกมามากมายยังคงเผชิญกันบนถนนฝ่ายรักษาความมั่นคง ได้รายงานว่ามีการจุดเทียนไว้อะไรผู้เสียชีวิต500คนนับจากที่กองทัพยึดอํานาจตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่าน,นมาด้านทาหารได้ออกมาทําการประกาศจับ40คนดังโดยอ้างกฎหมายต่อต้านเนื้อหามีเจตนาทําให้สมาชิกของกองกําลังทหารขัดขืนคําสั่งก็มีคําสั่งให้ ดำเนินคดีในขณะที่รัฐบาลพม่าปล่อย2พลเมืองของออสซี่แต่ที่ภกษาด้านเศรษฐกิจของซูจียังคงถูกคุมขังอยู่ชาวคลิสทูโลกนะครับชื่นชมการเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ของโป๊ปฟรานซิสนะครับเรียกร้องให้เร่งแบ่งปันวัคซีนโควิด -19 ให้กับประเทศที่ยากจนนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ AP รายงานว่า สัตวชนชาวคริสตทั่วโลกนะฉลองวัน, Easter, นอีสเตอร์นะครับอย่างคึกคักโดยโ๊ฟนะครับฟรานซิสส่งสารเนื่องในวันที่ขอให้มีการเร่งแจกจ COVID ่ายโควิด1 9ไปยังประเทศยากจนพร้อมทีความขัดแย้งทางการทหารและการซื้ออาวุธระหว่างเกิดวิกฤตโควิด1 9ถือว่าเป็นสิ่งที่อื้อเฉาที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่เบนาซาตาปีนะครับ, uh, api, รบซึ่งเป็น uh, อดีตเจ้าของแบรนด์ ฮาดิสอัสถูกขโมยขึ้นบ้านทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงเครื่องเพชรด้วยนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสที่ประสบอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นและเป็นเจ้าของแบรนด์เ네นมกีฬาชื่อดังถูกขโมยขึ้นบ้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไต้หวันยังคงพร้อมรับผิดชอบนะครับกรณีโศกนาฏก,กรรมรถไฟ ถูกรถบรรทุกชนมีคนเสียชีวิตถึง51รายนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานรัะตนตรีว่าการกระทรวงคมานาคมของไต้หวันยืนยันจะไม่ปัดความรับผิดชอบสําหรับโศกนาฏกรรมในกรณีรถไฟชนรถบรรทุกจนตกกลางและมีผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งร้อยนะครับแม้การเสนอลาออกจากตําแหน่งยังไม่ได้รับการอนุมัติก็ตามขณะที่สังคมตั้งคําถามมากว่าความผิดพลาดในการรักษาความปลอดภัยอาจเป็นต้นเหตุข,ของหายนะครั้งนี้ นะครับซึ่งในพม่านะฮะก็ปรากฏว่าขอไปฮะพายุนะฮะก็ทำการกระหนำ่ำนะอย่างรุนแรงในอินโดนีเซียติมอร์เลสเตนะครับน้ำท่วมดินถล่มเสียชีวิตไปแล้วถึง75รายนะพายุนี้ก็เกิดในอินโดนีเซียเจอพายุกระหน่ำอย่างหนักทำให้น้ำท่วมจับพันแล้วก็มีคนเสียชีวิตครับภาพปรากฏการที่เรียกว่าดาวเทียมใหม่ชี้รัสเซียซุ่มเงียพํบแอบขยายฐานทัพ นในเขตอาร์ติกทดสอบอาวุธนะล้ำสมัยสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันตกนะครับวิตกหนักหลังจากที่ภาพดาวเทียมล่าสุดของ c ี n พบรัสเซียเดินหน้าไม่หยุดก่อสร้างฐานทัพขนาดใหญ่บนเขตอาร์ติกที่มีห้องใต้ดินลับและการพัฒนาอาวุธที่ล้ำสมัยนะครับอาวุธต่อปีโดล่องหนแบบร้อยคนขับ นะครับเคลื่อนด้วยปฏิกรร์นิวเคลียร์ซึ่งปรากฏว่ารัสเซียนะนำมาติดตั้งใหม่เพิ่มเติมในช่วงระหว่างนี้ในเชิงงานวิเคราะห์แล้วนะครับเราคงเห็นว่าในพมา่านะครับยังคงมีการกวาดล้างกันอย่างหนักนะครับในพมา่ายังคงมีการปล่อยตัวคนของออสเตรเลียจำนวนสคนซึ่งเป็นที่ เป็นพลเมืองแต่ที่ปรึกษาขององซานซูจีซึ่งเป็นคุณซือทั้งหลายเนี่ยปรากฏว่ายังคงไม่ได้รับการปล่อยตัวสถานในไต้หวันนะครับแล้วก็เหตุการณ์เรื่องของดาวเทียมที่เห็นการตรึงกําลังของรัเสเซีย mm hmm. เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรรัเสเซียนะครับแล้วก็พยายามที่จะกดดันนะครับ กลุ่มซาอุดิอาระเบียนั้นให้ทำการลดราคาน้ํำมันเรียกว่ากลุ่ม o อเปกพัสหลังจากที่ราคาน้ํำมันนั้นเพิ่มสูงขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์พมา่ายังคงมีการกวาดล้างนะครับอย่างหนักเลยล่ะสำหรับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพมา่านะครับตอนนี้เน็ตไอดอลดารานักแสดงทั้งหลายเป็นเป้าหมายในการถูกกวาดล้างของทหาพรพมา่านะครับซึ่งตอนนี้กะเหลี่ยงนะ ที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่าก,ก็ถูกกวาดล้างและมีรายงานว่าไทยใหญ่นั้นก็จะโดนกวาดล้างเช่นกันขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าทหารของจีนบางส่วนได้เดินทางไปปกป้องนะท่อกส๊สซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนของจีนเพื่อป้องกันไม่ให้มีการก่อการร้ายเกิดขึ้นนะในเชิงงานสังเคราะห์จนถึงขนาดนี้โอกาสที่สถานการณ์จะกลายเป็นสงครามกลางเมืองมีความเป็นไปได้สูงเพราะชนกลุ่มน้อย ปรากฏว่าทำการจับมือกันแล้วก็จะทำการต่อสู้และประกาศแบ่งแยกกับทหารพรมาร่านั้นตอนนี้หนักมากแต่ก็ตามฮะกองทัพของมินอ,องหลายก็มีความเชื่อว่าเขาจะสามารถและก็ทำการปราบปรามคนเหล่านี้ได้ในเชิงงานสังเคราะห์จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีใครทำอะไรกับกองทัพของทหารพรมาร่าได้นะครับมีรังแต่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นจากประวัติศาสตร์ นะครับพม่ามักจะใช้เหตุการณ์แบบนี้ในช่วงการตั m หา h หูเรื่อยแล้วก็มีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจํานวนมากซึ่งเอฟเฟคที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับประเทศที่อยู่ตามแนวชายแดนก็จะมีคนอพยพหลบหนีเข้ามา ซึ่งปัจจุบันก็มีระดับแกนนำหลบหนีเข้ามาอยู่ทั้งในประเทศไทยและในอินเดียนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์กิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทรงก้าวพระบาททุกหยดยาดประเสโทที่รินไหลเพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใครหากไม่ใช่เพื่อคนไทย เพื่อปวงประชาต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาทจะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วชา้าก้าวไปทาง ยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหวแผ่นดินไทยคงร่มเย็นเป็นสุขกว่านี้ท่านน้องพี่ทุกคนแห่งรวมแรงร่วมใจก้าวไปต่อ ประบาทตลอดไปเธอทูลองพระผู้มิพลไว้ตลอดกาลถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพร้าอยู่ในหัว จนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชาอิญาจวบจนวันชีพสลายจะก้าวตามรอยพระบาทไป ถ้าไม่สามัคคีกันไม่ปองดองกันประเทศชาติลม่มเมื่อลม่มเราจะไปอยู่ที่ไหนเพื่อพระราชา